นี่ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์เต็ม แล้วก็อีกประมาณ 10 วันครับ ก่อนที่ Event The Hatch จะปล่อยนะครับใน Roblox ซึ่งถ้าใครที่ติดตามข่าวกันมาครับ จะทราบดีนะว่าตอนนี้ Event The Hatch มีดราม่าใหญ่มากนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการที่ทาง Roblox เนี่ย ดันไปเชิญครับ คนสร้าง map online dating แล้วก็ map กึ่งคอนโดชื่อดังด้วยนะ ที่เป็นข่าวโครมครามครับ บนตัวของ YouTube อย่าง The Official Teddy ครับ ที่หลายคนเนี่ยต่างไม่ชื่นชอบในคนนี้เลยนะ แต่ทาง Roblox กลับไปเชิญเข้าร่วมอีเวนต์ The Hatch ครับ จนคนสร้างเกมหลายคนไม่พอใจ และทำการถอนตัวเกมครับ ออกจากอีเวนต์ The Hatch อย่างต่อเนื่องด้วยนะ ซึ่งเรื่องราวตอนนี้ครับมันเป็นยังไง แล้วก็ล่าสุดครับทาง Roblox ได้ออกมาตอบโต้กับดราม่านี้แล้วนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยครับตอบโต้ยังไง ในคลิปวันนี้ครับเราจะมาอัปเดตข่าวนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้ครับ เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub นะ และใครชื่นชอบช่อง BadForm ครับ ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์กลุ่มที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ เรื่องของ Event The Hatch ครับ ต้องยอมรับนะว่า โอ้โห จากที่มันจะมีแค่ประมาณไม่กี่คลิป ตอนนี้ก็งอไปแล้วครับ หลายคลิปนะครับ ตั้งแต่ leak Event จนกระทั่งดราม่าอีเวนต์เป็นหนึ่งในข่าวที่เหมือนนั่งรถไฟเหาะครับ จากความสนุกครับสู่ความวิตกกังวล ซึ่งตัวของ Event The Hatch ครับ ถ้าใครติดตามข่าวบนตัวของเพจ Facebook BadForm ที่ผมทำนะ คุณจะทราบดีว่าตอนนี้ครับ มีเกมที่ถอนตัวครับ ออกจาก Event The Hatch มากถึง 58 เกมนะครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีเพิ่มด้วย โดยส่วนใหญ่ที่ถอนตัวออกไปเนี่ยครับ ก็เป็นเกมดังทั้งนั้นครับ ตั้งแต่ Pressure Piggy Door Untitled Tag Game Forsaken Dress to Impress Murder Mystery 2 Flee the Facility TTD 3 แล้วก็อีกหลายเกมมากมายครับ ที่ถอนตัวนะออกจากอีเวนต์อย่าง The Hatch ไป เนื่องจากหลายคนครับไม่อยากอยู่ร่วมกับอีเวนต์ Roblox ที่มีคนทำ map คอนโดอะครับ อยู่ในอีเวนต์นี้ด้วย ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวจะทราบดีว่าทาง Roblox ถึงแม้นะจะเชิญนาย Official Teddy ครับ คนทำ map คอนโดมาเข้าร่วมอีเวนต์ แต่ทาง Roblox ก็ทำการปลดนายคนนี้นะครับ ออกจากกลุ่ม Discord แล้วก็อีเวนต์ The Hatch ไปแล้วนะครับ แต่ว่าการทำแบบนี้ครับ ก็ไม่สามารถดึงใจ dev หลายคนนะครับ ให้กลับมาร่วมอีเวนต์นี้ได้นะ ซึ่งทาง Roblox ก็ได้มีการประกาศนะครับ บนตัวของกลุ่ม Discord ครับ เป็นกลุ่ม Discord ที่สร้างอีเวนต์ครับ The Hatch ซึ่งทางตัวของทีมงานครับ ฝ่ายจัดอีเวนต์ครับ ได้ออกมาประกาศบน Discord นะครับ โดยมีใจความนะว่าพวกเขาเนี่ยครับ ต้องการปรับความเข้าใจครับกับเหล่าคนสร้างเกมหลายคน กับรูปแบบอีเวนต์ครับที่จัด เนื่องจากบางคนเนี่ยเขามองว่าอีเวนต์เนี้ยมันไม่โอเค รูปแบบมันดูเรียบง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะสมครับในการที่เข้าร่วมอีเวนต์เท่าไหร่ พวกเขาบอกนะว่าอีเวนต์ของ The Hatch เนี่ยครับเป้าหมายคือจะมีสูงถึง 1,000 เกม อันนี้ก็ยังยืนยันแบบเดิมนะครับ เราก็มีการพูดเสริมนะว่า เนื่องด้วยสเกลของอีเวนต์นี้ครับ ทางทีมงานครับ อยากให้มัน balance โดยที่ไม่นานเกินไปครับแล้วก็ให้คนสร้างเกมเนี่ยสามารถสร้างได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ จากเดิมที่อีเวนต์บางอีเวนต์นะครับ คนสร้างเกมต้องทำด่านใหม่ทำอะไรใหม่หมด อีเวนต์เนี้ยจะมีการแค่ไปใส่จุด spawn ไข่ครับ แค่นั้นประมาณนั้นครับกับอีเวนต์อย่าง The Hatch แล้วก็ทางทีมงานครับได้บอกนะว่า อยากให้อีเวนต์นี้มันสนุกครับ แล้วก็ไม่ใช้เวลานานจนเกินไปครับ ในการเข้าร่วมอีเวนต์นี้ ซึ่งคือเอาตรงอ่ะในประกาศเนี้ยมันมีอีกเยอะนะ แต่ผมขอสรุปแค่นี้พอ เพราะว่าในใจความมันคือการปรับความเข้าใจครับของทีมงานกับเหล่า dev ที่น่าจะยังอยู่ในกลุ่ม Discord ดังกล่าว แล้วก็อีกหลายคนที่ประกาศถอนตัวไปนะ อย่างไรก็ตามครับในประกาศดังกล่าวนี้ไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นดราม่าของนาย Official Teddy นะครับ คือหลายคนที่เห็นข้อมูลนี้ ผ่านทาง Twitter อย่าง RBX Event ต่างก็ผิดหวังครับกับทาง Roblox ครับที่ตัดสินใจประกาศแบบนี้มานะ คือมันแทบจะเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องประกาศก็ได้อะคือพวกเขาหลายคนเนี่ยอยากฟังเรื่องของนายเท็ดดี้มากกว่า ซึ่งนอกจากตัวกลุ่ม Discord Event ของ Roblox นะครับ บนตัวของ Twitter Roblox ก็ได้ออกมาตอบโต้กับดราม่านี้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยออกมาตอบโต้ครับผ่านทาง Twitter ของมินิตูน ซึ่งทางมินิตูนได้บอกนะว่าเขาเนี่ยตัดสินใจครับที่จะไม่เข้าร่วมอีเวนต์ The Hatch นะครับ เนื่องจากปัญหาหลายอย่างจนกว่าทาง Roblox เนี่ยจะมาออก action นะครับ ที่เขาหมายถึงก็คือตัวของนายเท็ดดี้ที่ยังไม่โดนแบนนะครับจาก Roblox นะ ซึ่งเขาบอกนะว่าพวกเราเนี่ยคือไม่สามารถร่วมอีเวนต์นี้ได้ ในเมื่อเราทราบว่าพวกเขาเนี่ยจัดการปัญหาดังกล่าวได้ไม่ดีพอ ขอโทษด้วยที่ทำหลายคนผิดหวังกับข่าวนี้ แล้วก็สิ่งที่ทาง Roblox ทำเนี่ยมันผิดหวังกับเรามากเช่นกัน โดยทาง Roblox ครับก็ได้ตอบกลับทางมินิตูนนะว่า เรื่องของความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ยของชุมชน Roblox ของ community Roblox เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง Roblox ใส่ใจมาก รวมถึงตัวของกฎ Roblox เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรอะครับ โดยพวกเขาเนี่ยได้บอกนะว่าพวกเราเนี่ยมีแนวทางนะเกี่ยวกับการตรวจสอบเกมที่เข้าร่วมอีเวนต์ โดยทางตัวของ The Official Teddy ครับหรือนาย Teddy เนี่ย ไม่สมควรที่จะได้รับการรับเชิญด้วยซ้ำแล้วทาง Roblox ได้บอกนะว่าทางทีมงานครับได้เพิกถอนนาย Teddy นะครับจากการเข้าร่วมอีเวนต์อย่าง The Hatch รวมถึงทำการลงโทษนาย Teddy นะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้น โดยทางทีมงานก็ได้ทิ้งท้ายนะว่า พวกเขาครับจะพยายามตรวจสอบคำเชิญอีกครั้งนะหลังจากที่ปัญหาดังกล่าวนี้เกิดขึ้น ซึ่งถึงแม้ว่าทาง Roblox จะออกมาตอบกลับแบบนี้นะครับ มันย้อนแย้งครับ เพราะนาย Teddy ตอนนี้นะ ยังไม่ถูกแบนนะครับ หรือว่าลบ Account ทิ้งนะครับจาก Roblox นั่นหมายความว่าประกาศนี้ครับ มันมูดาครับ มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะ เพราะว่านาย Teddy ครับก็ยังไม่โดนแบนออกจาก Roblox อยู่ดี ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทาง Roblox จะออกมาประกาศแบบนี้ทำไมนะครับ หรือไม่ทางตัวของคนดูแลเขา Roblox เนี่ย น่าจะทนดราม่าไม่ไหวครับเลยออกมาตอบโต้แบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะทางทีมงาน Roblox ครับ ก็ยังไม่ยอมแบนนาย Teddy อยู่ดีนะ คือคำถามก็คือไอ้นาย Teddy เนี่ยมันมีดีอะไร คือหลายคนที่ติดตามดราม่าจะสงสัยมากว่า คนเนี้ยทำ map กึ่งคอนโดทำ map online dating แต่ Roblox กลับไม่แบนเขาหนังซ้ำให้ติ๊กถูกด้วย ไอ้ติ๊กถูกเนี่ยเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นระบบ auto แต่การที่ทาง Roblox เนี่ยทั้งทราบดราม่าทั้งเอานาย Teddy ออกจากอีเวนต์แต่กลับไม่ยอมแบนนาย Teddy ครับรวมถึงเกมของเขาในตัวของ Roblox สักทีหนึ่ง คือเหมือน Roblox ปิดตาข้างหนึ่งอะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม ในเมื่อเกมที่นาย Teddy ทำเนี่ย ก็ไม่ใช่เกมที่ดังมากนะของ Roblox ซึ่งถึงแม้ว่าทาง Roblox ครับจะไม่ยอมแบนนาย Teddy คนนี้นะออกจากแพลตฟอร์ม แต่ว่าทาง Roblox ครับล่าสุดวันนี้นะ วันที่ 24 มิถุนายนครับ ทาง Roblox ก็ได้มีการประกาศรับสมัครตำแหน่งใหม่นะครับภายในบริษัท ซึ่งตำแหน่งนี้ครับมีชื่อว่าผู้จัดการด้านการสอบสวนพิเศษ ซึ่งแน่นอนว่าตำแหน่งนี้ครับน่าจะเกี่ยวข้องกับดราม่าใน Teddy เนี่ยครับที่ทาง Roblox เปิดรับสมัครนะครับคนที่มาตรวจสอบปัญหาต่างๆครับภายใน Roblox ก็เปรียบเสมือนกับนักสืบครับของบริษัท ถือว่าเป็นการที่ปรับปรุงที่ดีขึ้นที่ทาง Roblox เนี่ยเริ่มสนใจนะครับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราย้อนดูปัญหาของทาง Roblox หลายครั้งนะ ปัญหามันเยอะมาก แล้วก็เรื่องของนาย Teddy เนี่ยเป็นเรื่องนึงที่คือถ้ามันจะไม่ปรับอะไรสักอย่างเลยอ่ะมันก็แปลกอยู่นะครับกับทาง Roblox นะ ก็ถือว่าอย่างน้อยดราม่านี้ครับก็ช่วยทาง Roblox เนี่ยตาสว่างมากขึ้นหน่อยนะ แต่ว่าปัญหาครับก็ยังไม่เคลียร์นะที่นาย Teddy ครับยังไม่ถูกแบนนะออกจาก Roblox นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม